สิ
ลืม
พี่อ้อนบอกลืมถอดเสื้ออ่ะแต่พี่อ้อนถอดเสื้อ
ร้อนไม่ใช่เหรอไม้บ่นร้อนให้ถอดเลย
ไม่ถอดเสื้อ
เหงื่อออกเลย
ไม่พี่ปอแล้วดูมันใส่เสื้อแล้วดูมันใส่เสื้อ
ลืมถอดว่าแล้วมันร้อนร้อน
ไว้ผมไว้ไม่ต้องสงสารมันเลยนะเนี่ย
โอด
ไหนเสื้อยืดสีขาว
พี่ไบร์ทขอ
เฮ้ยเสื้อ
ขอขอถอดแว่นทั้งสองสามลูก
อาจจะโง่
เอาถอดแว่นหน่อยลูก
ไม่บ้า สองคน
โอ้
ทำไมไม่ถ่ายตอนไว้โอ้โห
เขาไม่อยู่
ได้ได้อยู่
ปอย replay ดิ replay
ดีนะกลับบ้านนอนมาแล้ว
อ๋อนี่นอนถึงสายเนี่ยนะ
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนเสื้อวะ ก็ยังข้องใจอยู่
มึงไปซักให้มันไหม
ง่วง
เสื้อตัวเองไม่ไม่ซักเลยไหม
ใช้เยอะเออ
พี่เล่นแมงสาบไป
นี่ถ้าไม่ได้นอนนะหลับแล้ว
แล้วถ้าหลับไม่ตื่นนะ
ที่ขนาดนอนยังนอน
ฟื้นไม่มี
ไม่ต้องห่วงมีคนเอาไป
พี่ปอ
ไม่หลับ
ขนาดนอน
ไปร้อน
ไปร้อน
เออ
โอ้ my god จะมาเร็วอะ